สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวก็จะพาไปจุ๊ปลาแซลมอนนะคะ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเข้มข้นค่ะ แล้วก็เราก็มีผักข้างเคียงคือมะระ แล้วก็ผักแกล้ม มาชิมกันเลย คำแรกจะเป็นยังไงเนาะ จิ้มเข้าไปพี่น้อง เด้อ คำแรกจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มาติดตามมาชิมนำกันเลย คือว่าปลามันสดพี่น้อง ปลามันสด เวลาเข้าปาก เวลาเคี้ยวมันจะเป็นกรุบกรุบ แล้วมาบวกใส่มะระ บวกใส่แครอท แล้วมาบวกใส่น้ำจิ้ม สุดยอด เบิ่งน้ำจิ้มเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ สาวลาวก็บ่เคยกินดอก สาวลาวมากิน โอ้ย สมพอเลยเห็นแต่แฟนสาวลาวกิน มันแซ่บแบบนี้เองเนาะพี่น้อง มาบวกกับน้ำจิ้มสามรส เปรี้ยว เค็ม หวาน เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง เนื้อมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนื้อของปลาแซลมอนมันจะเป็นกรอบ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 อยู่ในปาก สุดฟินเลยพี่น้อง จิ้มเข้าไป สดเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อเนี่ย เนื้อปลาแซลมอน แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอดเลย พี่น้องเด้อ สิซดน้ำจิ้มให้เบิ่ง ตามด้วยน้ำจิ้มซุ่มๆ น้ำเยอะ สุดยอดพี่น้อง มาพี่น้องมา ซดน้ำจิ้มซีฟู้ด น้องเอ้ย สุดยอดมื้อนี้ สาวลาวสิจิ้มให้เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่กับถั่วพูพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ น้ำจิ้ม ย่อยปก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  เนี่ย ซดน้ำจิ้ม ชำระเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำย้อยโชดโชด ตามด้วยมะระ แซ่บหลายพี่น้อง มื้อนี้แซ่บแท้แซ่บว่า สำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลาวเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย